ท่านผู้ชม ในขณะที่ชม วิดีโอ อยู่นี้เป็นน้ำมนต์งวดของวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกห้า ศักดิ์สิทธิ์แม่นยำมาทุกงวด โดยไม่ต้องมีมือมาจับเทียน หยดน้ำมนต์อย่างที่ท่านเห็นอยู่ณเวลานี้ เชิญชมเลยจ้ะ เริ่มต้นแล้วจ้ะประจำงวดวันที่สิบหก ชัดเจนแม่นยำจะเริ่มต้นแล้วจ้ะ ท่านผู้ชม ขณะนี้เริ่มต้นแล้วจ้ะ น้ำมนต์งวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกห้าศักดิ์สิทธิ์แม่นยำหนึ่งเดียวในประเทศไทย ไม่มีผู้ใด ทำได้เช่นนี้อีกแล้ว หยดด้วยธรรมชาติโดยขนาดหยดหนูนี้ใช้เทียนสีพึ่งเล่มโต เสียบใส่ขนลวดที่รีขอบอ่างน้ำมนต์อย่างที่ท่านเห็น แล้วเริ่มเป็นตัวเลขโดยไม่มีน้ำตาเทียนกระจายไปทั่วอ่างเหมือนที่อื่นเขาทำ ที่นี่ชัดเจนน้ำตาเทียนไม่มี จะเป็นตัวเลขสวยๆงามๆเกิดขึ้นอย่างที่ท่านได้เห็นอยู่ณเวลานี้งวดวันที่สิบหก กรกฎาคมสองห้าหกห้าจ้าศักดิ์สิทธิ์แม่นยำมาทุกงวดจ้า นามามีมามหาราภาอิติพุทธสาสุวรรณวาราชตังวามานิวาทานังวาพีจังวาอาทังวาปัทังวาเอหิเอหิอาคเฉยะอิติมีมานะมามิหัง สวยสวยงามงามจ้า ชมให้ดีจะเป็นบุญตาวาสนา เราจะไถ่ทำ โชว์ให้แค่ตัวเดียวก็พอจ้า ท่านดูให้ดีๆนะจ๊ะ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้า หกห้าจ้าศักดิ์สิทธิ์แม่นยำมาทุกงวด
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งที่ระลึก ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
งวดวันที่สิบหก
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ